สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยกับ FC ทางช่องและ F แล้ว มีผู้ถามกันมาบ่อยครั้งมากว่า พระสายวังที่เขาเรียกว่าพระลิเก คือประดับเพชรพลอยทั้งหมดนะครับว่า เล่นได้ไหมกับอาจารย์ไพศาลพระเครื่องพระสมเด็จ
ครับ
ว่าพระสายวังที่คนเขา คือสายอื่นดูถูกเลยนะครับว่า พระเก๊แต่อาจารย์ไพศาลกลับมองว่าไงครับ อธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าพระสายวังเนี่ยยังไง
คือจริงๆเรื่องพระสมเด็จเนี่ยนะฮะผมจะเน้น3วัดเวลาผมบรรยายผมสอนเนี่ย วัดละ1วัดระฆัง2บางขุนพรหม3วัดเกศชโยที่เขานิยมกัน 3วัดนะครับแต่ทีนี้พอเราทราบ3วัดเนี่ยมันก็มีการโยงของวังหน้าเข้ามา
ครับ ครับ
เพราะว่าพระพิมพ์ทรงเนี่ยของหลวงวิจิตรเนี่ยจะไปโยงกับวังหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นที่พอวังหน้าก็จะมีพลอยประดับมั่งอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยและที่ผมทราบมาเนี่ยพระสายวังหน้าเป็นพระที่พิธีดีมากครับ พิธีนี้สุดยอดมากมี
พระสายวังเนี่ยมีสองพิธีเสกสองครั้งที่เรามีบันทึกไหม
พระสายวัง คือที่บอกว่า คือตอนเฉลิมฉลองรัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์ครั้งที่1 2411และอีกครั้ง1 2416แล้วจะมีอีก2425กรุงเทพครบ100ปี
ครับ ครับ ครับ
แล้วปี2436อันนี้ผมไม่ทราบพิธีอะไรละเป็นพิธีใหญ่แล้วก็มา2451คือเรื่องการพระบรมรูปทรงม้า
ครับ
คือสายวังเนี่ยเขาจะเป็นวาระในการสร้างแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งมีงานพิธีใหญ่ๆ
สายวังมีการห้า
แล้วการปลุกเสกที่
มี
สุดยอด
สายวังมีห้าครั้ง
หลายพิธีครับหลายวาระ
หลายวาระ
ที่ผมทราบมาผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่ทราบมาเนี่ยจริงๆสร้างสายวังเนี่ยตั้งแต่2408ด้วยซ้ำ2408ที่พร้อมกับวัดระฆังดังๆอ่ะ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วมา2411ที่เฉลิมฉลองรัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์ครั้งที่1แล้วมา2416 รัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์ครั้งที่
ครับ ครับ
2แล้ว2425กรุงเทพครบ100ปี
ครับ
เพราะกรุงเทพนี่ตั้ง 2325ฮะแล้วก็2425แล้วก็มา2436แล้ว 2451แล้วก็คงยังมีอีกอะผมตรงนี้มันไม่ได้ตามเอาที่วาระดังๆวาระที่สำคัญสำคัญนะครับ
ครับ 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 นิมนต์เกจิ
โอ้โห ยิ่งเฉพาะตอน2411เนี่ย
ครับ ตอนนั้นเกจิ
มีหลวงพ่อเงินบางคาร
2411นะครับ
2411หลวงพ่อเงินบางคารแล้วก็หลวงปู่คำวัดอมรินทร์
ครับ
แล้วก็มีหลายองค์ฮะหลายองค์ท่านเกจิดังๆทั้งหลายเกจิสมัยเก่าด้วย
ครับ
และที่สำคัญว่าหลวงปู่พระโลกอุดรเป็นประธานพิธีปลุกเสกด้วย
มี
หลวงปู่พระโลกอุดรด้วย 2411ที่ว่า
ครับผม
ร่างของท่านเป็นกายทิพย์อ่ะ
ครับ
เป็นอธิษฐานจิตมาท่านเป็นประธานในนั้นด้วยที่ว่าตำราที่เขากล่าวถึงหนึ่งนั้นนะฮะ
เป็นตำราที่กล่าวถึงนะครับ
ว่าหลวงปู่ นะฮะ สมเด็จวังหน้านั่นแหละหลวงปู่พระโลกอุดร
ครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งที่2ก็ 2416ที่ว่ารัชกาลที่5ขึ้นของราชครั้งที่ 2แล้วก็สร้างขึ้นมาอีกครั้งนึงอีก
2416 ครับ
84,000 องค์
ครับ
ที่ผมเน้นก็คือสองครั้งเนี่ยแหละฮะ เพราะว่า2ครั้งที่สำคัญก็คือรัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์2ครั้ง
ครับ
2411กับ2416
ครับ
พะเยากับบรรลุนิติภาวะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ ที่คนเขาไม่เล่นกันเพราะอะไร ที่คนบางกลุ่มไม่บอกว่าโอ้แบบ คือถูกโจมตีสายวังเป็นสายที่ยอมรับนะครับว่าถูกโจมตีค่อนข้างเยอะแต่คนที่มีพระสมเด็จสายวังกลับเป็นคนที่มีเป็นเศรษฐี
แล้ว
คือเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์คือคนครอบครองพระสมเด็จสายวังเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นเศรษฐีของประเทศเลยนะครับ
ทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วที่ว่าสายวังเนี่ยที่มาหลุดออกมามากๆที่ทราบมากก็คือตอนที่บูรณะวัดพระแก้ว
ครับ
ในปี 2523
ครับก่อนฉลองกรุง
เพื่อ ก่อนฉลองกรุงเทพครบ200ปี
ครับ
ในปี 2525แต่นี้มี 2523 มีการบูรณะวัดพระแก้วมีการให้คนงานต่างๆเข้าไปบูรณะแล้วโดยเฉพาะในเจดีย์ทองเนี่ยก็ได้วัดระฆังออกมาตั้งเยอะมาก
ครับ
แล้วในหลังคาโบสถ์อะไรต่างๆออกมาอีก
ครับ
ส่วนหลังคาโบสถ์เนี่ยที่ผมศึกษามาพระที่อยู่บรรจุหลังคาโบสถ์วัดพระแก้วนะฮะไม่ใช่หลังคาโบสถ์วัดระฆังนะหลังคาโบสถ์วัดพระแก้วจะไม่ทันปู่โตปลุกเสก
ครับ
เพราะพิธีจะหลังจากปู่โตไม่อยู่แล้ว
ครับ
ที่ไปไว้หลังคาโบสถ์วัดพระแก้ว
ครับ
แต่ว่าถามว่าพิธีแต่ละพิธีเป็นพิธีหลวงที่ดีมากครับ
ครับ
ใครมีไว้บูชาตั้งแต่2523นั้นมาเนี่ย พอจากที่หลุดออกมามากจนมีการต้องเรียกเก็บคืนเข้าไป
นี่มีประวัตินะครับตอนที่เรียกมีการขอซื้อเรียกเก็บคืนองค์ละ 20
มีประวัติฮะ คืนเข้าไป แล้วทีนี้ก็วางมี2411มีจปรอะไรต่างๆที่ว่าเขาจะตีว่าพระไม่ใช่หมด
ครับ
ที่คนที่เขาอยู่ๆที่เขาไม่เคยศึกษาโดยเฉพาะสายที่เขานิยมกันน่ะเขานิยมเขาไม่นิยมสายมีเพชรมีพลอยไม่มีประดับไม่มีอะไรต่างๆเขาก็ถือว่าเขาไม่ได้ศึกษา
ครับ ครับ พวกที่ไม่ได้ศึกษาเขาจะตีเก๊หมด
เขาจะตีว่าไม่ใช่
แต่พวกที่ศึกษาที่มีตำรา
ไม่ ถ้าคนมีตำราที่ว่าศึกษามาประวัติความเป็นมาและโดยสายเจ้าหรือสายขุนนางผู้ใหญ่แล้วที่เขารู้กันมาเนี่ยเขาจะเก็บหมด ครับจนสายที่เขานิยมกันเขาตอนหลังเขาก็รู้
เริ่มเก็บบ้าง
เริ่มเก็บแล้วทีนี้เขาจะเก็บเงียบแล้วก็ตีละมีราคาด้วยแล้วก็ไม่บอกด้วย
ครับ
แล้วก็มีกันแต่ละคนเนี่ยที่ทราบมาก็มีอยู่หลายท่านแหละ
มีอยู่หลายท่านไหนที่เก็บสายที่กับว่าไม่เก็บเขาแอบเก็บ
ใช่อ่ะ
เขาคือเขาก็มีสิทธิ์เก็บเพราะมันถูก
ใช่
เขาก็ศึกษาเหมือนกันแต่เขาแอบเก็บ
ใช่ฮะ ใช่แล้วนี่อาศัยว่าประกอบเขามีชื่อเสียงเขาปล่อยมีราคา
ครับ เขาปล่อยมีราคาแต่คนที่ได้พระสายวังแขวนนิมนต์ขึ้นข้อได้อย่างสบายใจนะครับ
ใช่ครับดีใจได้เลยครับว่าผ่านพิธีดีมาก
ครับ
เพราะว่าพิธีการปลุกเสกพระเกจิสมัยก่อนนี่ไม่ธรรมดา แล้ว แต่ละท่านแต่ละท่านแล้วปู่โตก็เป็นประธานในการปลุกเสกด้วยใน
พระสายวังปีสองครั้งที่
2411
2411กับ2416
2416ปู่โตไม่อยู่แล้ว
สองแยกยากนะครับเพราะว่ามัน
ตรงนี้ใช่5 ปี
เพราะช่วงเวลาห่างกัน 5 ปี
5 ปีเนี่ยถ้าจะถามว่าทันปู่โตไม่ทันปู่โตนี่ผมก็ไม่ทราบ
แยกยากแต่รู้ว่ามีการจัดสร้างพิธีดีมาก
พิธีดีมากครับเพราะถ้ามีใครมีไว้ถึงจะไม่ทันปู่โตก็เก็บไว้เถอะครับสุดยอดพิธีดีมากครับพิธีหลวง
พิธีดีมาก พิธีหลวง
ครับ
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ